เช้านี้ก็มาเดินชมน้ำยางอีกแล้วครับพี่น้อง ยางก็ออกดีอยู่เหมือนเดิมครับ เช้านี้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่น ต้นนี้ก็เกินครึ่งถ้วยอีกเหมือนเดิมครับ ต้นนี้ก็ครึ่งถ้วย ต้นนี้ก็เกือบครึ่งถ้วย ยางเริ่มออกแล้วครับ เห็นยางออกแบบนี้ก็ชื่นใจอยู่ ต้นนี้ก็เกือบครึ่งถ้วย ต้นนี้ก็ครึ่งถ้วย ต้นนี้ก็เกือบครึ่งถ้วย ครึ่งถ้วย ยางกำลังออกดีครับพี่น้อง เห็นยางออกอย่างนี้ก็ชื่นใจอยู่ ตัวนี้ก็ครึ่งถ้วยเหมือนกัน เกินครึ่งหน่อยๆ ตัวนี้เล็กๆก็ยังออก ยางเริ่มออกแล้ว ตัวนี้ยางมันเป็นยางไม่ได้ติดตาไม่ได้ต่อตา เป็นเมล็ด มันไม่ค่อยออกตัวนี้ต้นใหญ่ดีอยู่แต่ไม่ค่อยออก <coughs> ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดตามกันตัวนี้ เป็นเมล็ดมันขึ้น แต่ก็ออกกว่าต้นที่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นยางไม่ได้ติดตามกัน ก็ออกประมาณนี้แหละครับ